ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร
พยากรณ์อากาศวันนี้ 3 พฤษภาคม 2565 ด่วน ฝนเคลื่อนเข้า 12 จังหวัดคืนนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ วันอังคารที่ 3 พฤษภาคม โดยในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่ฝนที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนเข้ามานะครับ ในคืนนี้จะเน้นบริเวณจังหวัดจันทบุรี ตราด ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล โดยพื้นที่ฝนในวันนี้จะลดลงในทุกภาคนะครับ ทั้งภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมถึงกรุงเทพมหานครปริมณฑล บริเวณประเทศไทยทางตอนบน ส่วนพื้นที่ภาคใต้นะครับ จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นในวันนี้ 70% ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ โดยพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน จะเน้นอากาศเย็นในช่วงเช้า และจะมีครึ้มนะครับ รวมถึงมีเมฆมาก ฝนรินรินปรอยๆ ในบางพื้นที่เท่านั้นนะครับ และอุณหภูมิจะลดลงนะครับ ทั้งภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑลอยู่ในเกณฑ์ของอากาศเย็นในตอนเช้า เนื่องจากมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง ยังคงปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนและทะเลจีนใต้ จึงทำให้มีฝนลดลงและมีลมแรงนะครับในช่วงนี้ ส่วนภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้น และฝนตกหนักบางพื้นที่ เนื่องจากในขณะนี้มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณภาคใต้นะครับ ประกอบกับลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามัน มีกำลังแรงขึ้นนะครับ ประชาชนบริเวณภาคใต้ ขอให้ระวังฝนตกหนัก ปริมาณฝนสะสม เกษตรกรควรเตรียมการป้องกัน ระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วยนะครับในระยะนี้ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ